ครับตอนนี้เราอยู่กันที่ถนน3263มุ่งหน้าไปทางอยุธยานะครับมันจะเข้าไปทางด้านท้ายเกาะนะครับของอยุธยา แล้วก็ เส้นนี้ดูแล้วน่าจะยาว โซนนี้เขาเรียกว่าเสนานะครับอันนี้คือเทสโก้โลตัสเสนา นะนี่เสนาก็เจริญ
มันเป็นเมืองเลย
ถนนโอเคนะ1 2 3 4 4เลน แต่ฝั่งซ้ายมือนี่ถ้าทางถนนจะขยายไปอีก4เลนได้สบายเลยส่วนขวามือนี่ติดนี่แล้วติดเสาไฟฟ้าแล้วไม่ขยายแล้ว แยกวัดใจเนี่ยนะ วัดบางประหมอ เต็งหนึ่งรถมือสอง SC Soccer โอ้ตรงนี้ถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อากาศดูขมุกขมัวนะ ดูเหมือนฝนจะตก โอ้เบียร์ช้างก็อยู่ตรงนี้ด้วย เริ่มเพิ่มมา วัดศรีกุด วัดช่างเหล็กวัดสุนทรธราม โหวัดเยอะมาก
รู้สึกจะมีทาง ไปทางนี้มั้ง ใช่ป่ะ
โอ้นี่ไงสิบล้อยังตีไฟเลี้ยวเลย
ใช่ครับ
พี่ว่าน่าจะใช่นะ
ใช่
สุนริยะจันทา วัดนกกระจายธรรมจักรวัดหน้าต่างนอก
ลองเข้าไปดูไหม
ลองเข้าดู พิพิธภัณฑ์โสคันหลวงพ่อปั้น วัดโพอ๋อมันเข้าเส้นนี้ไง วัดเก้าห้อง วัดผีมด วัดแจ้งก็มี วัดไผ่ล้อมบางบาน
ซอยนี้ไม่เคยเข้า ไม้เก่า
วิชาค้าไม้
โอ้ขาไม้มันอยู่อย่างนี้หมดเลย
ไม้เก่า พวกนี้โซนไม้เก่ากันเลยนันทวัฒน์ค้าไม้ นี่อีก
ด่านเลย แปลกนี้เส้นแปลก เส้นนี้ไม่เคยเข้าเลย
โอ้นี่ทำท่อ
เส้นไม้เก่านะ
ป้อมเพชรค้าไม้ โรงสูบน้ำที่6บางบาน
พระขาวสวต สพพระขาว